พูด อันนี้ต้องให้เขาพูด
ได้ยินคำหนึ่ง ใช่อ้าวทำไมไม่เดินมากันล่ะ
ไม่มาเหรอ
ผมฟังอยู่
มาหน่อยมาหน่อย
เดินมาอยู่ด้วยกันดิ
อ่า
เอ้ยตุ้ยมานี่มา
มาเร็วตุ้ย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 
ได้ได้ได้
Come on man.
Yeah man. Hey come on man.
โอ้โห
ครับผม
เป็นไงบ้างครับทุกคน
อู้แมน
ฮะ
สนุกไหมครับทุกคน
เสียงดูเหนื่อย
สนุกสนุกจริงเปล่า
เสียงดูง่วงๆนะ
ไม่เขาตื่นเต้นไงเขาตื่นเต้นมันใกล้มากมันใกล้มาก
อ๋อ ใช่
ใกล้แล้ว
ใกล้เลย
ใกล้อะไร
ใกล้จะใจเอ้ยใกล้จะถึงคอนเสิร์ต
ใกล้เกิน
LYKN แล้วไง
อืม
ตื่นเต้นไหมตื่นเต้นไหม
อ่า
LYKN ก็ตื่นเต้นนะครับทุกคน
อ่า
เดี๋ยวเสร็จเนี่ยเดี๋ยวต้องไปซ้อมต่อเหมือนกัน
นี่
ใช่
บอกเพื่ออันนี้
ซ้อมเยอะ
ไม่บอกให้เขารู้ไงว่าเราแบบตั้งใจแค่ไหนเป็นการ
เป็นการ spoil
spoil เล็กน้อย
โอเค
อืม
แต่ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาในวันนี้นะครับผม
พี่นัทหล่อไหมครับวันนี้
แล้วก็ โหกำลังจะขอบคุณเลย
เอามันต้องให้เขาชมกันหรอกเพราะคุณหล่อมากเลยวันนี้
ผมรู้ หล่อไหม ขอบคุณฮะ
ครับ แว่นมานี่มา
ไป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  นั่นแหละครับผมทุกคน
แวนไปนู่นไป
<laughs> งั้นแว่นขอขอบคุณทุกคน <laughs> แว่นขอขอบคุณก่อนแว่นอยากขอบคุณ
นับ ขอบคุณขอบคุณ
ก็ขอบคุณนะครับที่ทุกคนที่มาไซน์กันในวันนี้นะแล้วก็คนที่ pre-order ด้วยนะครับผมรู้สึกว่า ดีใจมากที่ได้เจอทุกคนวันนี้หวังว่าทุกคนจะได้อะไรกลับไปในวันนี้นะครับผมก็
ได้เขาได้
ได้อยู่แล้วได้ความสุข
ได้
นี่ทุกคน
ได้
เต็มๆใช่ไหม
ครับพี่ผมขอบคุณอยู่นะครับทุกคนต้องเรียกดีๆนะครับผม
ครับอย่าขำนะครับไม่มีอะไรตลก
อย่าเพิ่งขำเลย
คือผมพูดอะไรไม่ค่อยมีใครเชื่อผมหรอกจริงๆแล้วอ่ะ
โอ้ยน้อยใจเลยอ่
เฮ้ยทุกคนเชื่อจะตายเนาะแว่นเนา
ใช่
ะ
แต่ขอบคุณจริงๆครับผมก็ดีใจมากๆที่ได้เจอทุกคนวันนี้ครับ
ะ
เนี่ย
โอ้ยตบมือตบมือตบมือ
ตบมือสิครับ
เออว้าว
เป็นสุนทรพจน์อันยอดเยี่ยม
ไหนไหนตุ้ยแปลสิ่งที่นัทพูดเมื่อกี้ได้ไหมอะ
ก็ดีใจที่ได้มาเจอทุกคนมากๆแล้วก็ตื่นเต้นมีเป็นเกียรติมากๆเลยนะครับก็ อยากจะขอบคุณทุกคนที่สั่งอัลบั้มเรา pre-order อัลบั้มเรานะครับก็บางคนอาจจะไม่ได้มา sign วันนี้แต่ว่า
อืม
ก็ขอบคุณมากๆที่ทำให้อัลบั้มเราเนี่ยยอดขายทะลุ8ล้านเล่มก็
เดี๋ยวนะ
อะไรนะ
8 ล้านเล่มเรามาทำอะไร
8ล้านเล่มไง
จริงเหรอ
มันเป็นพัฟไงไปทาหน้าปะที่เป็นสี่เหลี่ยมเห็นเขาบอกว่าเหมือน ตอนแรกที่ปล่อยไอตัวอันนี้ออกไปเขาบอกว่าเป็นพัฟหรือเปล่า
อ๋อ
LYKN ไม่ได้ออก cosmetic นะครับทุกคนอาจจะยังนะ
ปล่อยปั๊บเห็นปุ๊บเรียบร้อยเลยทีนี้ไม่รู้จะไปทางไหนต่อ
<laughs> ไม่เรียบร้อยทีนี้ครับผม
ครับผม
และวิลเลียมเรามีอะไรขอบคุณไหมเอ่ย
อุ้ยขอบคุณวันนี้ <laughs> มากๆเลยครับผมก็ไม่ก็บางคนอ่ะยังต้องทำงานอยู่อะไรเงี้ย
ครับ
แล้วก็แบบลางานอะไรเงี้ยไม่รู้ลาออกหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่า
ลางานแหละ
ลางาน
ลางาน
ใช่แต่ว่าก็ขอบคุณมากที่มาหาพวกเราสละเวลาอันทรงเกียรตินะครับ ที่มาเจอพวกเรานะครับ เพราะว่าเราได้คุยกับทุกคนก็เหมือนแบบได้ refresh ตัวเอง
โอ้ยสุด
ใช่ ก็ผมได้พูดตุ้ยหลายรอบมากผมชอบ
อ่า
แล้วก็แบบมี choice ต่างๆให้แบบให้เลือกอะไรเงี้ย
ๆครับ
เลือกตุ้ย
แบบเขาบอกว่าขอ หนึ่งคำที่กลับมาแล้วจะอ่านแล้วยิ้มได้ ผมมีคำหนึ่งที่มาอีกละตุ้ยอะไรเงี้ย เรียกว่าชอบอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบได้พูดตุ้ยหลายรอบมันเลยแบบว่ามีความสุขกับงานนี้มากๆอะไรเงี้ยใช่
ครับ คุณยิ้มผมเศร้า อ่ะ ไปกันต่อ เหลือใครครับ
หมด
เหลือคุณฮงชิสโมกับเลโก้สมี
ครับผม
อ่ะคุณฮงก่อนแล้วกัน
ครับผมก็สนุกมากเลยวันนี้ที่ได้คุยกับทุกคนก็บางคนอาจจะไม่ได้มาแล้วฝากเพื่อนมาก็ ไม่เป็นไร แต่หวังว่าแบบว่าถ้าได้บั้มแล้วก็หวังว่าจะชอบบั้มเพราะว่า พี่ๆน่าจะเป็นกลุ่มแรกๆที่ได้บั้มใช่ไหม ใช่ก็หวังว่าจะชอบเพราะพวกผมก็เห็น บั้มกันแล้วแบบโอ้ยรูปเท่มากเลยใช่ไหมล่ะโดยเฉพาะรูปผมอะ
โดยเฉพาะโดยเฉพาะ
<laughs> ขอบคุณครับ
ครับ ดีแล้วดีแล้วล่ะ อ่ะ
แล้วก็การ์ดต่างๆอะไรอย่างนี้ก็เท่มากๆก็หวัง
โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะของผม
อ่า
ของคนอื่นอาจจะ
ยังนะอาจจะยังนะ
เท่ เท่แต่อาจจะยังเท่ไม่เท่าผม
โอ้
ก็ต้องเรียนรู้กันไปอะไรแบบนี้
อ๋อ
พี่อยู่ในวงการมานานน้อง
ครับ เก่งมาก
เชื่อเชื่อผมเทาเลยเนี่ย
ไม่ใช่เขายอมเขายอมอ๋อ
อ๋อ ยอมยอม
อีกหน่อยก็ไม่มีแล้วผม
เฮ้ย
ไปต่อของคุณต่อ
ไอ้นัท มาคมคม
เราก็ไปด้วยกัน เราก็ไปด้วยกัน
ครับผม
ครับผมก็ดีใจมากๆ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ happy กับ การคุยกับพวกเราอาจจะไม่รู้เรื่องบ้าง รู้เรื่องบ้าง แต่ก็หวังว่า จะมีคนแปลภาษาไทยเป็นภาษาไทยให้พวกคุณละกันครับผม <laughs> ก็ขอบคุณมากๆครับที่มาเจอในวันนี้ดีใจมากๆครับ
เย้ มาปิดท้ายอย่างยิ่งใหญ่
อะไรก็มีเลย
ครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยครับผม
เฮ้ยเลโก้โห
คนเขารออยู่
โอ้มันให้มันเป็นคำเดียวแต่มันให้มัน Impact Arena เมืองทองไง
เอ้ย
ก็
เอ้ย
ถ้าแบบคำเดียวก็ต้องใหญ่ๆหน่อย
หนึ่งสองสาม
Impact เมืองทองอารีนา
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ผิดคนนี่ผิดคนละ
อันนี้ใหญ่เกิน อันนี้ตำนานเกิน
ผิดคนละ ครับผม
อ่ะ ขอบคุณให้มันใหญ่ๆหน่อยให้เขาแบบ
ครับผมเลยก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยครับ ทุกที่นั่งเลยนะครับ ที่วันนี้มาหาพวกเรา LYKN นะครับผมก็เป็นเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งงานที่ทำให้เราได้เจอกันนะครับ ได้พูดคุยกันด้วย ถึงแม้ว่าจะเป็น 30 วินะครับ แต่ก็รู้สึกว่าถึงบ้างไม่ถึงบ้างนะครับ ผมก็แต่ละคนก็ใช้เวลาอย่างเต็มที่จริงๆ เรียกว่า เรียนรู้การ manage เวลาชีวิตเอานะครับผม หลังจากนี้ ก็
มันดีไหมวันเนี้ย
<laughs> จะบอกว่าตอนนี้มีคอนเสิร์ต 2 วันนะครับผมใครที่มาวันเดียวหรือมา 2 วันนะครับ ก็อยากที่จะให้ซึมซับเวลาตรงนี้ให้ดีที่สุดเลยนะครับผมอยากทำอะไรทำเลยนะครับยกเว้นขึ้นมาหาบนเวทีนะฮะ
ใช่ เพราะว่าคอนเสิร์ตของทุกคนจะมีเวลาได้ดูแค่ 30 วิเท่านั้น
เหมือนกันเหรอ
เหมือนกันเหมือนกัน
แบ่งเป็นรอบนะครับผม
ใช่ ใช่ก็แบ่งมาเรียบร้อยว่า เอ้ย อยากกรี๊ดเพลงไหนก็ 30 วิไป
เออ
manage กันดู
ครับ
นะครับก็หวังว่าวันนั้นจะมีความสุขนะครับหรือว่าทุกๆงานหลังจากนี้ที่จะได้เจอกันก็จะมีความสุขไปเรื่อยๆเลยนะครับผม
ครับผม
เย้
เย้
ไม่มีเย่ที่ดีกว่านั้นแล้วเหรอหนึ่งสองสาม
เย้
เออเก่งมากเก่งมาก
อ่ะทุกคนหนึ่งสองสามขอบคุณครับ
อ้าว
ไม่เย่ โธ่
ไม่เย่
ผมเย่แล้วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพร้อมกันหนึ่งสองสามขอบคุณครับ มาถ่ายรูปเป็นความทรงจำดีๆเก็บไว้
อันนี้ทุกคนได้ถ่ายแล้วทุกคนได้ถ่ายตอนแรกทุกคนอาจจะยังไม่ได้ถ่าย
แต่ตอนนี้มีเวลา 30 วิในการถ่ายรูปคนกันแล้วกัน
โอเคนะ
ขอบคุณพวกเรานะครับ
For your hand the next part we going to say ขอบคุณครับ together okay
To us นะครับ to us
and I say to you มาพร้อมกันนะครับหนึ่งพร้อมไหมครับ อันนี้
พร้อม
ครับผมหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันครับ
บ๊ายบายกลับบ้านดีๆนะครับ
ขอให้มีความสุขกับการชมภาพยนตร์นะครับ ครับผมเหมือนตัวหนีไฟ ตัวหนีไฟ
บ๊ายบายเจอกันครับทุกคน
ขอบคุณ
อะไรนะ
ฮัลโหลขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณ inter fan หน่อย
Thank you ครับ I love you.